สวัสดีครับพี่น้องครับ มาชมพระนางพญานะครับ เอาแบบแสงธรรมชาตินะวันนี้ นะฮะ แสงธรรมชาติสวนหลังบ้านนะครับจะได้อีกมิติหนึ่งนะครับ พาชมพระนางพญาเนื้อหินลับมีดองค์นี้หน่อยนะฮะ ว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับพี่น้องครับ เชิญชวนนะครับ วันนี้วันเสาร์เรามาลุยกันนะฮะ อาจารย์นันก็มีความสุขนะครับในการไลฟ์นะฮะแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆกับพี่น้องนะครับ พี่น้องท่านไหนเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเรียกเรียกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆของเราเข้ามาร่วมกันนะฮะ อ่าจะพาชมพระนางพญาเข่าโค้งนะฮะ เนื้อแกร่งเป็นหินลับมีดเลย นะฮะ องค์นี้นะครับชมพุทธศิลป์กัน นะครับ เอาแสงธรรมชาตินะครับแสง ธรรมชาติสวนหลังบ้านนะครับจะได้อีกมิติหนึ่งพี่น้องครับในการที่จะชมพระเครื่องนะครับ เชิญชวนนะครับเข้ามาแล้วก็ทักทายปราศัยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ นะฮะ ทักทายปราศัยกันครับสำหรับ พี่น้องท่านใดที่ ไม่ติดภารกิจนะครับกราบเรียนเชิญเข้ามาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันวันนี้วันเสาร์ครับหลายท่านก็ พักผ่อนหลายท่านก็มีกิจการทำงานนะครับ รอพี่น้องเราสักครู่ครับองค์นี้แหละครับจะพาลุยกันในเนื้อหานะครับแสงธรรมชาติจะได้มิติหนึ่งของการชมนะฮะความงดงามต่างๆนะครับนางพญาเขาโค้งนะฮะองค์นี้ครับ นี่ครับ อ่า อาจารย์ไม่ได้รับเช็คพระครับต้องกราบขออภัยด้วยครับอ่าไม่รับเช็คพระนะครับตอบท่าน อัญชนาพรนะฮะชนา นะฮะต้องกราบขออภัยนะครับแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมเรียนรู้ร่วมกันนะฮะเรียนรู้ร่วมกัน นี่ครับนางพญาองค์นี้สวยไหมครับ <coughs> สักครู่หนึ่งเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในแสงธรรมชาตินะฮะ ในบรรยากาศแสงธรรมชาติสวนหลังบ้านครับมาดูกันนะองค์นี้ นี่ฮะสักครู่หนึ่งนะครับมาพูดมาคุยกัน บางครั้งแสงธรรมชาติทำให้เราได้อรรถรสมากกว่าแสงไฟเนาะพี่น้อง เป็นเรียกว่าอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยจะสุดยอดเลยจะนันว่านะ นี่ฮะ หนึ่งร้อยท่านกราบขอบพระคุณครับเดี๋ยวรอพี่น้องของเราสักครู่ครับมาพูดมาคุยกันในบรรยากาศ วันหยุดวันเสาร์นะฮะวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์นะครับ ชมพระ สักองค์หนึ่งจิบน้ำชากาแฟกันนะครับตอนนี้อาจารย์ก็กำลังดื่มน้ำชาใบกระท่อมนะฮะน้ำชาใบกระท่อม ใบกระท่อมมีประโยชน์นะพี่น้องครับมีประโยชน์มากๆเลยพี่น้องลองดูนะสำหรับท่านไหนที่ไม่แพ้นะฮะ แต่หลายทนหลายคนก็แพ้นะครับแต่อาจารย์นันไม่ได้แพ้นะครับก็กินแล้วมีประโยชน์มากมันก็ เป็นยานะครับกินน้อยๆเป็นยานะฮะไม่ถึงขั้นติดนะครับ ชาใบกระท่อมนี่ถือว่าสุดยอดมากพี่น้องครับ สวยมากครับอาจารย์กราบขอบพระคุณครับ ท่านคลองนะครับ เค เอช โอ เอ็น จี นะฮะสวยมากครับขอบพระคุณมากครับ นี่ฮะบรรยากาศ สวนหลังบ้านนะมาอยู่กับอาจารย์นันเร็วนะฮะถ้าพี่น้องท่านไหน ว่างๆพอจะชมได้นะครับกราบเรียนเชิญนะฮะทาง TikTok TikTok นะฮะ TikTok ตอนนี้ใครๆก็ หนีจาก Facebook หนีจาก อะไรมา TikTok แล้วนะครับเพราะว่า TikTok ค่อนข้างที่จะ active นะฮะ active แล้วก็ ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับและเป็นคลิปต่างๆไม่น่าเบื่อนะฮะไม่น่าเบื่อนะครับ หลายเพจหลาย หน่วยงานหลายธุรกิจก็หนีมา TikTok อาจารย์นั้นก็เช่นเดียวกันครับมาเล่น TikTok จริงจังยังไม่ถึงเดือนเลยครับมีพี่น้องติดตามก็ หลักหมื่นก็โอเคครับกราบขอบพระคุณนะครับก็จะพยายาม ทำเนื้อหาคอนเทนต์ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมแบ่งปันกันในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดท่านครับเดี๋ยวรอพี่น้องของเราสักครู่ครับจะพามาชมพระนะฮะนางพญาองค์นี้นะฮะ นางพญาองค์นี้แหละครับนี่ครับในในแสงธรรมชาตินะครับ แสงธรรมชาติสวนหลังบ้านนะครับไม่ได้มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะ อาจารย์นั้นเชื่อว่าเราส่องแสงธรรมชาตินี้จะทำให้เราได้อรรถรสอีกแบบหนึ่ง ได้อรรถรสอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนี่ฮะสวยงาม ความสวยความงามในแสงที่เป็น ธรรมชาตินี่มันแบบมันสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะนี่ฮะ สุดยอดจริงๆครับ เอาละครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องเรามาเริ่มลุยกันเลยครับเริ่มลุยกันเลยนะครับเกรงใจพี่น้องหลายท่านที่เข้ามานานแล้วนะฮะเอาละครับ องค์นี้เป็นนางพญาเข่าโค้งนางพญาเข่าโค้งนะฮะนางพญาเข่าโค้ง เป็นเนื้อนะครับออกไปทางหินลับมีดแกร่งมากพี่น้องครับเนื้อแกร่งมากๆเกศจะบิดนะฮะ เกศบิดนางพญาเข่าโค้งเกศจะบิดนะครับ ถ้าเป็นเนื้อแบบนี้พี่น้องครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความแกร่งจะมีความแกร่งนะครับมีความแกร่งมีความหดความเหี่ยวมากนะครับแล้วแกร่งมากด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะโดนการเผานะครับจากไฟเนี่ยในปริมาณที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความหดความเหี่ยวความแกร่งนะครับให้เราได้เห็นนะครับ ลักษณะ พิมพ์ทรงต่างๆนั้น ถือว่างดงามอย่างยิ่งนะครับทรงนี้เขาเรียกว่าทรง สุโขทัยนะฮะเป็นทรงสุโขทัย นะครับจะมีความงดงามอ่อนช้อยนะครับมากกว่าทรงที่เป็นใบหน้ากลมๆเป็นตะกวนนะฮะ ใบหน้าทรงนี้จะเป็นลักษณะใบหน้าแหลมๆคล้ายหน้าตั๊กแตนนะครับเกศท่านจะบิดนะฮะเดี๋ยวเราลองซูมดู อันนี้แสงธรรมชาตินะครับ นี่ครับ เกศจะบิดเห็นไหมครับเกศจะบิดนะฮะเกศบิดไปทางขวานะครับ ลักษณะของการหดการเหี่ยวของเนื้อพระมีความแกร่งมากนะครับ นี่ครับมีความแกร่งนะครับมีความแกร่งมากๆนะครับเนื้อนี่โอ้โหส่องไปนี่ เรียกว่า ไม่สงสัยเลยความเก่านะฮะไม่สงสัยความเก่าเลยเห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ลักษณะเกศพี่น้องดูนะฮะพี่น้องดูไว้นะครับลักษณะเกศ อันนี้แสงธรรมชาติหลังสวนหลังบ้านครับผม นี่ฮะ ลักษณะเกศนะครับเป็นลักษณะเปลวเพลิงแล้วก็บิดนะบิดไปทางขวาพี่น้องครับ แล้วก็ ใบหน้าจะเป็นใบหน้าแบบหน้าตั๊กแตนเห็นไหมครับยื่นออกมานี่ครับมีความยื่นยื่นออกมาแบบนี้นี่ฮะ ยื่นออกมาลักษณะนี้ครับยื่นออกมานี่ครับใบหน้านะครับยื่นออกมานะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆหน้าตั๊กแตนนะครับ นี่ครับงดงามมีเส้นคอนะครับมีเส้นหูเส้นคอชัดเจนนะครับ นี่เส้นหู เส้นหูฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาเนี่ย นะครับเส้นหูฝั่งซ้าย ขวามือเราหรือซ้ายองค์พระเราเอาองค์พระเป็นหลักดีกว่าเนาะ ฝั่งซ้ายองค์พระนี่นะฮะฝั่งซ้ายเนี่ย จะเขาเรียกว่าอยู่ห่างจากแก้ม นะครับ อยู่ห่างจากแก้มมากกว่าด้านขวานะฮะนี่ฮะเส้นนะเส้นเส้นหูนะฮะห่างจากแก้มมากกว่าทางขวานะครับห่างมากกว่านะพี่น้องครับ มองเห็นชัดไหม แสงธรรมชาตินะฮะ หวังว่าจะชัดนะพี่น้องครับหวังว่าจะชัดนะนี่ฮะ เส้นหูเส้นนี้นะครับ ห่างจากแก้มมากกว่าด้านโน้นมากกว่าด้านขวานะครับด้านซ้ายนี่มีเส้นคอเส้นคอนะฮะจะปรากฏชัดหนึ่งเส้นนอกนั้นก็จะเป็นเส้นประปรายเห็นไหมครับ มีเส้นคอนะครับไม่ได้มีเส้นเดียวเห็นไหมครับเส้นคอประปรายเลยเป็นเป็นเป็นลักษณะหลายๆเส้นนะครับ แต่เส้นที่จะชัดนะครับเส้นหูเส้น คอเนี่ยก็จะเชื่อมเข้าหาสังคตินะฮะนี่สังคติ เชื่อมเข้าหาสังคตินะครับเชื่อมเข้าหาสังคติเห็นไหมครับ เส้นนี้ก็เชื่อมเข้าหาสังคติแล้วชอนเข้าไปใต้รักแร้นี่ฮะเชื่อมเข้าหาสังคติแล้วชอนเข้าไปใต้รักแร้พี่น้องครับ นี่ฮะลักษณะเส้นคอพี่น้องเห็นไหมครับว่าไม่ได้มีเส้นเดียวเห็นไหม นี่ครับ องค์ที่ติดชัดๆจะเป็นอย่างนี้เลยไม่ได้มีเส้นเดียวนะครับไม่ได้มีเส้นเดียวและบางองค์ก็จะมีรอยบากตรงนี้ครับรอยบากเหมือนรอย รอยเขาเรียกว่าเป็นรอยปริรอยบากนะครับตรงใต้คาง นะครับ เพราะว่าพระนี่งัดขึ้นนะครับเรางัดงัดด้านหลังนะครับก็จะไปก็จะไปล้างตรงนี้ล้างตรงคอทำให้มีรอยบากตรงนี้นะฮะนี่ฮะ องค์นี้เป็นเนื้อออกเป็นหินลับมีดแกร่งมากครับแกร่งมากพี่น้องครับนี่ฮะ ลักษณะของเส้นหูฝั่งขวาเห็นไหมครับเส้นหูฝั่งขวาจะชิดใบหน้ามากกว่าฝั่งซ้าย ฝั่งขวาชิดใบหน้ามากกว่าฝั่งซ้ายพี่น้องครับเห็นไหมครับมีความงดงามคมพลิ้วพลิ้วมากคมมากนะฮะคมมากพลิ้วมาก อ่าแล้วก็มีเส้นคอเชื่อมลงมาที่ไหล่ด้านขวานี้เชื่อมมาที่ไหล่ด้านขวาพี่น้องดูจะมีความงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวเราลองลองลองลงกล้องดูว่าจะมีความสวยขนาดไหนนะครับลงกล้องดู ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะลองกล้องดูนะ ลองกล้องดู ถ้าไม่เห็นเราก็เอาวิธีแบบไม่ลงก็ได้นะฮะ เพราะว่าแสงธรรมชาตินี่มันเอาแน่นอนไม่ได้นะ แสงธรรมชาติอาจารย์นันว่าเอาแน่นอนไม่ได้เราเราเอาแบบไม่ลงกล้องดีกว่าจะชัดกว่านะพี่น้องเนาะนะฮะ ใครเป็นคนสร้างคนแรกนะครับตามประวัติเนี่ยก็น่าจะเป็นพระมารดาของพระนเรศวรมหาราชนะครับก็คือพระวิสุทธิกษัตรีนะครับ เป็นบุตรของ อ่าพระนางศรีสุริโยไทยนะครับที่เสียชีวิตบนหลังช้างนะครับ ในสมัยอยุธยานะครับ เนี่ยพระนาง พระวิสุทธิกษัตรีนะครับท่านก็ได้มานะครับ อภิเษกสมรสนะครับกับ พระมหาธรรมราชานะครับที่ที่พิษณุโลกหลังจากนั้นก็นะครับมีมีพระนเรศวรนะครับนะแล้วก็มีพระเอกาทศรสนะครับ องค์นี้นะครับพระนางพญานี่สร้างใน <coughs> สร้างในสมัยศึกสงครามนะฮะสมัยศึกสงครามนะครับผม <coughs> องค์นี้สวยงามนะครับสวยงามนะครับอ่าสวยงามนะครับพี่น้องครับ <coughs> ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ถึงไหนแล้วครับถึง ประกันแท้ไหมอ่า อ่าไม่ควรเข้ามาถามอย่างนี้นะครับไม่ควรเข้ามาถามอย่างนี้นะฮะเพราะว่าที่นี่ให้ความรู้นะครับไม่ได้รับเช็คพระหรือไม่อะไรนะครับต้องขออภัยนะครับท่านคลองชัยนะครับ อ่าที่นี่ก็ คือศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับศึกษาเรียนรู้ร่วมกันอาจารย์นั้น ก็มีความรู้จากครูบาอาจารย์มาแบ่งปันกันนะครับนะแล้วก็ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับ ต่อนะพี่น้องเนาะขอให้ความรู้ต่อนะนะฮะขอให้ความรู้ต่อนะครับ ให้ความรู้ต่อนะครับไม่งั้นจะขออนุญาตบล็อกออกไปนะครับ ถ้าหากว่ามาในลักษณะของ เซียนเหยียบเมฆหรือมาในลักษณะของ ไม่ให้เกียรติผู้อื่นนะครับอาจารย์จะขออนุญาตบล็อกออกไปนะครับโอเคไหมครับอ่า เกรดตรงมีครับเกรดตรงจะเป็นลักษณะใบหน้าแบบตะกวนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทรงสุโขทัยเนี่ย ถ้าเป็นทรงสุโขทัยนะฮะก็จะเป็นลักษณะของ เดี๋ยวอาจารย์นันขออนุญาต บล็อก ออกไปสักคนหนึ่งก่อนนะฮะ นี่ฮะ คือ เจตนาของอาจารย์นันนะครับไม่ได้มาท้าทายหรือว่าไม่ได้มา ที่จะต้องการมาลบหลู่ดูหมิ่นผู้ใดนะครับเป็นการแบ่งปันความรู้เป็นจิ๊กซอว์เล็กๆให้พี่น้องได้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาในลักษณะของเซียนเหยียบเมฆนะครับ ลักษณะเข้ามาแบบไม่ให้เกียรติลักษณะท้าทายเนี่ยอาจารย์นันก็จะขออนุญาตบล็อกนะครับให้ไปอยู่คนละ คนละโลกนี้ซะนะครับ อ่านะครับ อันนี้เป็นบล็อกใช่ไหมครับเป็นบล็อก เป็นบล็อก ไม่ได้เป็นบล็อกนะฮะไม่ได้เป็นบล็อกเนาะไม่ได้เป็นบล็อกนะฮะไม่ได้เป็นบล็อก <coughs> นะฮะ อ่าเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะฮะเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับอ่าเราไปต่อไปต่อพี่น้องครับไปต่อนะครับไปต่อนะไปต่อนะครับอ่าไปต่อนะฮะ ถึงไหนแล้วถึงหูใช่ไหมถึงหูใช่ไหมอ่าถึงเส้นหูนะครับเส้นหูก็จะแสงธรรมชาตินี้จะทำให้เราเห็นความงดงามนะฮะมีมิติเลยนะฮะมันมีมิติถ้าถ้าเราใช้ไฟเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ให้มิติขนาดนี้ นี่ครับมีมิติเห็นไหมครับ งดงามมากนะครับ และลักษณะแขนนะครับแขนขวาก็จะวางลงมา วางพาดลงมาลักษณะการวางเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านว่าวางแบบเหมือนไม่มีกระดูกวางเหมือนงวงช้างนะฮะ วางพาดเหมือนงวงช้างนะครับอ่าวางพาดเหมือนงวงช้างนะฮะ <coughs> ใส่พระลอดใต้ถุนบ้านได้ไหมครับถ้าเราถ้าเรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องลอดจริงๆก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับหมายถึงว่าใส่พระเครื่องนะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเรามัดระวังได้หมายว่าหนึ่งละใต้ราวผ้าใต้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยใต้ถุนบ้านไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเพราะว่าถุนบ้านเรือนของคนไทยส่วนใหญ่จะสูงนะครับไม่เป็นไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่านี่ฮะเรามาต่อครับลักษณะของการวางพาดของแขนเห็นไหมครับ พาดมานะครับแล้วก็มีเนื้อเกินบริเวณนี้มีมีเนื้อนูนบริเวณนี้ข้างแขนนะครับมีเนื้อนูนบริเวณข้างแขนนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างนะครับพี่น้องครับตามซอกเนี่ยเราจะเห็นว่ามีลักษณะของเส้นเส้นพลิ้วเล็กๆตามซอกนะครับมีเส้นพลิ้วนะครับเส้นที่เป็นลักษณะเสี้ยนอะพลิ้วเล็กๆเต็มไปหมดเลย และพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ชัดมากพี่น้องจะเห็นลักษณะ อ่าแขนซ้ายมือซ้ายที่แตกออกเป็นลักษณะเป็นง่ามเห็นไหมครับลักษณะการแตกออกไปอย่างเงี้ยนี่ครับจุดนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอในพระองค์ทั่วๆไปเพราะว่าถ้ามีพวกคราบพวกอะไรปิดกั้นเราจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าองค์ที่ติดชัดๆองค์นี้เห็นไหมครับ ก็จะมีลักษณะของการแตกนะครับเห็นไหมครับลักษณะของการแตกนะครับอันนี้คือ ข้อฝ่ามือซ้ายนะครับส่วนในไหล่ด้านซ้ายนะครับฝั่งเนี้ยจะลึกมากนะครับช่องนี้จะลึกนะพี่น้องครับ ช่องนี้จะลึกมากเลยเนี่ยจะลึกมากแล้วก็ข้างในนี้จะก็จะเป็นสัน คมลึกมากแล้วก็ตวัดกอดรัดลำตัวนะครับตวัดกอดรัดลำตัว แต่ว่าไม่ได้โค้งเป็นครึ่งพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะมีลักษณะหักนิดนึงหักตรงนี้หักบริเวณนี้นิดนึงนะครับหักนิดนึงครับหักเป็นท่อนนะครับถ้าเราแบ่งนี้ครับแขนที่ตวัดนี้ก็จะเป็นท่อนที่หนึ่ง นะครับหักนี้ท่อนที่สองนะครับแล้วก็ตวัดนะครับเนี่ย จะเป็นลักษณะเป็นท่อนอยู่นะครับเช่นเดียวกันนะครับ เส้นเชื่อมลงมาที่เข่าโค้งนะครับเส้นเชื่อมมาที่เข่าโค้งเนี่ย ก็จะมีลักษณะนะครับตรงเข่าโค้งนี้ก็จะมีลักษณะแบบไม่ได้โค้งแบบเป็นวงพระจันทร์เลยจะเป็นโค้งแบบเป็นท่อนนะฮะท่อนที่หนึ่งเราถ้าเราลากจากนี้มา เราลากปื๊ดมาก็จะมาถึงตรงนี้นะครับท่อนที่สองแอนขึ้นแอนขึ้นมานี้ท่อนที่สามจะสะบัดสะบัดแล้วก็ไปชนนี่เลยเห็นไหมครับพลิ้วสะบัดมาชนนี่เลยนะครับมาชนลักษณะชนแขนเลย เห็นไหมครับ ในซอกจะมีเส้นริ้วอย่าลืมนะครับมีเส้นริ้วเส้นริ้วเล็กๆที่เป็นลักษณะของเสี้ยนไม้นะครับเส้นริ้วเล็กๆเต็มไปหมดนะครับอ่าริ้วเล็กๆเต็มไปหมดครับอ่า มีริ้วเล็กๆเต็มไปหมดตามเสี้ยนแต่ขอบพระคุณมากๆครับมีสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันนะครับนี่ครับ นี่ครับแบ่งปันความรู้นะครับพี่น้องครับเล็กๆน้อยๆนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับนี่ฮะอ่าเล็กๆน้อยๆนะครับผม อ่านี่ครับแล้วด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นลักษณะของการปาด นะลักษณะของการปาด นะการปาดนะฮะ ปาดนะครับเราจะรู้วิธีของการปาดก็ต่อเมื่อเรามาดูลักษณะของเม็ดมวลสารที่คาอยู่ เม็ดมวลสารมันคาอยู่วิถีนี้ก็แสดงว่าปาดวิถีนี้พี่น้องครับปาดวิถีนี้ ปาดวิถีนี้ใช่ไหมฮะนี่ฮะเพราะเม็ดมวลสารมันคาอยู่อย่างนี้พี่น้องเห็นไหมฮะ ปาดปื๊ดมาเม็ดมวลสารมันคาอยู่นี้ก็จะเป็นว่าวิถีนี้ พระนางพญาเข่าโค้งครับผมนางพญาเข่าโค้งนะฮะนี่ฮะปาดวิถีนี้มาคาอยู่นี้นี่เม็ดแร่มวลสารนะครับนี่ครับนี่ฮะจะแสดงว่าปาดวิถีนี้พี่น้องครับเห็นไหมครับนี่ครับมีการคาส่วนเม็ดไหนที่ปาดไปหมดแล้วก็จะปืดก็จะเป็นร่อง ร่องนี่ฮะ เห็นไหมครับก็จะเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องนะฮะเนี่ยเป็นร่องยาวไปยาวไปเห็นไหมครับ เป็นร่องนะครับ การพิจารณาด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของเม็ดผด นะฮะเม็ดผดจะต้องมีเม็ดผด เนื่องจากว่าอะไรเม็ดผดสวยมากนะครับองค์นี้นะฮะแสงธรรมชาตินี่นะเนี่ย เม็ดผดเนื่องจากว่า ดินเมืองสองแควเนี่ยเป็นดินที่แม่น้ำมาบรรจบกันสองแควเพราะฉะนั้นก็จะมีเม็ดแร่มวลสารนะครับที่เป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายเห็นไหมครับที่เป็นเม็ดผดเห็นไหมฮะเป็นลักษณะเม็ดมะกรูดนะครับจะปุ่มตะป่ำนะฮะแล้วมีพื้นที่สูงสูงต่ำต่ำนะครับจากการกดด้วยมือก็จะมีลายนิ้วมือด้วยนะครับมีลายนิ้วมือโบราณนะครับลายนิ้วมือโบราณ นะครับ จะปรากฏบริเวณนี้แล้วขอบข้างก็จะปิ้นเล็กน้อยนะครับขอบข้างก็จะปิ้นเล็กน้อยนะครับ อ่าสร้างปี พระเกือบหลายร้อยปีนะครับนะฮะ สี่ร้อยกว่าปีมั้งครับพระนางพญาใช่ไหมครับ จำพศไม่ได้จำจำพศไม่ได้นะครับในช่วงของพระนาง วิสุทธิกษัตรีนะครับในยุคของพระนเรศวรนะครับในการสร้างนี้นะครับสร้างพระนะฮะ สร้างพระนางพญานะครับ ถือว่าเนื้อแกร่งมากองค์นี้นะครับนี่ครับพาพี่น้องมาชมใน ใน แสงธรรมชาตินะฮะในแสงธรรมชาติที่งดงามมากนะครับ องค์นี้ฝั่งนี้ถ้าเราจะดูวิธีการปาดเราก็ต้องหาว่าเม็ดมวลสารที่คาอยู่ยังไงนี่ฮะเม็ดมวลสารคาอย่างนี้แสดงว่าปาดลงมาอย่างนี้แสดงว่าปาดวิธีนี้ปาดวิธีนี้นะฮะ ปาดวิธีนี้นะครับปาดวิธีนี้เป็นร่องปื๊ดปื๊ดมานะฮะปาดวิธีนี้นะครับเป็นร่องปื๊ดปื๊ดมาอย่างนี้นะครับ เราจะ ขาดไม่ได้นะครับลักษณะของรอยครูดของเม็ดมวลสารที่เป็นร่องนี้ครับจะต้องมีไม่มีไม่ได้เลยพระนางพญานะครับจะต้องมีนะครับจะต้องมีนะฮะ ก็ถือเป็นจุดหนึ่งในการพิจารณานะพี่น้องที่รักครับจุดในการพิจารณา แล้วก็การปาดนี้จะมีทั้งสามด้านนี่ครับแม้แต่ด้านด้านก้นเห็นไหมครับ ด้านก้นก็มีการปาดแล้วถ้าดูดีๆพี่น้องจะเห็นว่าเนี่ยครับ เราจะทราบวิธีการปาดได้ก็ต่อเมื่อเราดูเม็ดมวลสารที่คาเห็นไหมครับปาดปืดมาคาอยู่แสดงว่าปาดวิถีนี้ปืดปืดปืดเห็นไหมครับปาดวิถีนี้ปืดเห็นไหมครับ นี่ฮะก็ยังมีมวลสารที่คาอยู่มวลสารที่คาอยู่นะครับ ลักษณะเนื้อแบบนี้พี่น้องครับครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกว่าเป็นเนื้อหินลับมีดนะครับเป็นเนื้อหินลับมีดที่มีความเก่า นะครับมีความเก่ามีความแกร่งมากนะครับ แกร่งมากๆเก่ามากๆสวยมากๆลงกล้องแล้ววางไม่ลงเลยนะ ลงกล้องแล้ววางไม่ลงเลยพี่น้องที่รักครับ งดงามอลังการยิ่งนักครับสวยงามมากๆนะฮะ ก็นำมา ไลฟ์สดนะครับแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆแด่พี่น้องนะครับในบรรยากาศแสงธรรมชาติครับผมแสงธรรมชาติสวนหลังบ้านนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่เคารพทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามานะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเจอกันในองค์ต่อๆไปครับ อ่าเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ